สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 639 ค่ะ ประจำเช้าวันพุธที่ 12 เดือนพฤศจิกายน พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดจ้ะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 20 รายการค่ะพี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาทค่ะ ถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทจ้ะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ 1 วันน้องมา 2 รอบค่ะพี่ๆค่ะรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่ 1จ้ะ ของเย็นวันพุธนะคะ เป็น หลวงพ่อกลั่นจ้ะหลวงพ่อกลั่นพิมพ์ขอเบ็ดค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ มีเลี่ยมขอบข้างจ้ะเหรียญสภาพเก่านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2จ้ะหลวงพ่อผางค่ะหลวงพ่อผางปี 12ค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อผางวัด อุดมคงคาคีรีเขตนะคะ รายการที่ 2จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นพระกริ่งคลองตะเคียนนะคะ รายการที่ 3 ค่ะพี่ๆขาของหลวงพ่อโบยนะคะ รายการที่ 3จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 นะคะ รายการที่ 4 หลวงปู่สวงจ้ะ หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนานะคะพี่ๆขารุ่น 1จ้ะ เทวดาเล่นดินนะคะ รายการที่ 4จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 หลวงปู่แพ้วจ้ะ หลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกงานทำบุญฉลองกุฏิอนุสรณ์98 ปีของหลวงปู่แพ้วนะคะ วัดรางหมันจ้ะ รายการที่ 5 ค่ะพี่ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6จ้ะ รายการที่ 6 หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ หลวงปู่เอี่ยมหลังยัน4จ้ะ ปี 2467ค่ะพี่ขาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นพระรอดนะคะ พระรอดเนื้อดำจ้ะ รายการที่ 7 ค่ะพี่ขา ต่อไปเป็นรายการที่8นะคะรายการที่8หลวงพ่อทับค่ะ หลวงพ่อทับวัดอนงค่ะพี่ขาเป็นเนื้อเมฆพัดนะคะรายการที่8จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่9ค่ะพี่ๆขารายการที่9เป็นพระถ้ำเสือค่ะ รอยพระพุทธบาทพระถ้ำเสือวัดเขาดีสลักนะคะ รายการที่9จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะพี่ๆค่ะรายการที่10เป็นรูปหล่อพ่อขุนผาเมืองจ้ะ รายการที่10นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะ11เป็นพระขุนแผนหน้าค่ายหลวงพ่อโหน่งจ้ะรายการที่11ค่ะพี่ๆค่ะ200 บาทจ้ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆค่ะถ้ารับ2รายการ300 บาทจ้ะต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะ12เป็นพระศิวลีจ้ะ พระศิวลีรายการที่12นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่23ค่ะ อุ้ย13ค่ะพี่ๆค่ะโทษทีค่ะ13เป็นเหรียญระฆังค่ะของหลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะ เหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมปี16นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่13จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นสมเด็จรัศมีข้างนะคะมีไข่ปลาข้างเม็ดจ้ะสมเด็จรัศมีจ้ะออกวัดหนองอีดุกค่ะพี่ค่ะของหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามจ้ะ สมเด็จรัศมีมีไข่ปลาข้างเม็ดนะคะรายการที่14จ้ะต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะ หลังยันแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะพระปิดตาหลวงปู่สุขมีลงรักค่ะ วัดปากคลองมะขามเท่านะคะ รายการที่15จ้ะต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะพี่ค่ะ16เป็นพระ25ศตวรรษจ้ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงค่ะพี่ค่ะพระ25ศตวรรษนะคะ รายการที่26จ้ะต่อไปเป็นรายการที่16ค่ะพี่ๆค่ะพระ25ศตวรรษนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ 17เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยรายการที่17ค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ รายการที่ 17 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 จ้ะ 18 เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมค่ะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมด้านหลังมีฝังตะกรุด2ดอกนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ จังหวัดระยองนะคะ ต่อไปรายการที่ 19 จ้ะ 19 เป็นพระถ้ำเสือนะคะ พระถ้ำเสือเนื้อดินค่ะพี่ๆค่ะรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 20 รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ เป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขาหลังยันแบบนี้เลยนะคะ เหรียญพุทธซ้อนหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญค่ะ รายการที่ 20 ค่ะพี่ๆค่ะรายการสุดท้ายของเย็นวันพุธนะคะ200 บาทจ้ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะพี่ๆขาถ้าพี่ๆรับ2รายการ300 บาทจ้ะ โอเคค่ะวันนี้ก็ครบแล้วนะคะทั้ง20รายการจ้ะ วันนี้พูดผิดหลายรอบต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะก็สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะที่เบอร์084ค่ะ7211933นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ